เข้าป่ากันเถอะทุกคนเป็นไงกันมั่ง ป้ากุ้งเงียบเลย ป่ะ เฮ้ป้ากุ้งจะมีเห็ดมันปูเก็บกับเขาไหมนะทุกคน <laughs> ป่ะ เดินดูเดินดูกันเถอะ ทุกคนดูอะไรสินี่ป้ากุ้งเจออะไร เห็ดผึ้งค่ะ โอ้ มันมาออกตอนนี้คะเนี่ย โอ้ยแห้ง อืม ใช่ไหมทุกคนเห็ดผึ้งไหม นี่ ป้ากุ้งเจอเห็ดผึ้งแล้ว สวยนะนี่เขาไม่โดนน้ำ โอ้จะมาหาเห็ดมันปูเจอเห็ดผึ้งค่ะ สวยด้วยนะนี่ นู่นป้ากุ้งมองเห็นเห็ดอะไรไม่รู้แดงๆไปไปดูกันเถอะ ป้ากุ้งเจอเห็ดน้ำหมากเนาะ เห็ดน้ำหมากแดงๆ ป้ากุ้งไม่รู้จักกินเนาะ เขาขึ้นแล้วนะเนี่ย ป้าสำรวจเถอะจะพาหาดูเห็ดมันปูเนาะไม่รู้จะเจอหรือเปล่าเนาะ เมืองที่ป้ากุ้งอยู่ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ป้าพาหาดู ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะเนี่ย โหน้องทาดเกาะเต็มเลย ใช่เห็ดผึ้งไหมนะ อ๋อเห็ดผึ้งค่ะ โห เป็นเห็ดผึ้งอะไรไม่รู้นะเนี่ย เนี่ยสีเหลืองใช่ไหมเห็ดมันปูไหม โห ครั้งแรกของป้ากุ้งนะเนี่ยเก็บเห็ดมันปูเนี่ย โอ้ เก็บไปเก็บไปก่อนเนาะ ไปดูหนังสืออีกทีหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง โอ้ ต้องใช่แน่ๆเลยเนาะทุกคนเนาะ อ้าป้ากุ้งดีใจจังเลย <laughs> โอ้โห เดินมาสักไกลเลยดู หาต่อหาต่อ โอ้ นี่ก็ใช่เนาะ โอ้โหดอกเล็กๆอยู่เลย โอ้ โหรอยแมงกินเก็บเนาะทุกคน <laughs> โอ้ยครั้งแรกต้องเก็บต้องเก็บ เดินมาเจออีกแล้ว สวยมาก กำลังออกเล็กๆค่ะ โอ้ สวยนะ เนาะ โห สะออนค่ะสวยมาก เห็ดมันปูชัดๆเลยเนาะป้ากุ้งว่าเนาะ ใส่ถุงกระดาษ เจออีกแล้วหนึ่งดอก สวยๆจ้าเห็ดมันปูเนาะ อืมถึงจะโดนแทะก็สวยจ้า เดินมาอีกทีก็เจอเห็ดผึ้งอีกแล้วจ้า โอ้ สวยมากเลย โอ้ นี่ เนาะเห็ดมันปูป้ากุ้ง นี่เจอเห็ดผึ้งดอกอีกแล้วสวยมาก เห็ด เห็ด เห็ดไข่ใช่ไหมนี่เขาเรียกว่าเห็ดตะไคร้ใช่ไหมทุกคน เห็นอีกช่องหนึ่งเขาเก็บไปกินเนาะ นี่ สวยนะ ป้ากุ้งจะลองเอาไปกินดูเนาะ โอเคค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ที่สิ่งใดขอให้สมปรารถนาจ้า บ๊ายบายค่ะ